สวัสดีค่ะ พบกับแอมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอมจะพาทุกๆคนนะคะ วาดภาพกุ้งค่ะ เจ้ากุ้งของเราจะหน้าตาเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากการวาดส่วนหัวของเขาก่อนนะคะ ส่วนหัวเราจะใช้เส้นโค้งค่ะ แล้วเราจะเติมส่วนที่เป็นกลีด้านหน้า กลีแหลมๆนี่คือหัวนะคะ เจ้ากุ้งของเราจะต้องมีตา วาดซ้อนไปเลยค่ะ ไม่ต้องลบนะคะ แรงเงานิดหน่อย เติมส่วนที่เป็นก้านนี่ค่ะ ชวบได้แล้ว เพื่อนวาดกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ